สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook นะคะ วันนี้นะคะโยก่อนจะออกไปปาร์ตี้ข้างนอกนะคะปาร์ตี้ซาฟารีของโยนะคะโยก็เลยจะมารีวิวนะคะลิปสติกนะคะโทนสีชมพูนะคะที่โยชอบแล้วก็โยใช้ทุกวันส่วนตัวนะคะไม่ได้ใช้ให้ลูกค้านะคะแต่วันนี้ด้วยที่ด้วยที่ว่าเราต้องเอ่อเป็นโทน smoky eye อย่างนี้แล้วก็เป็นต้องต้องปากซีซี่นะคะใส่กับชุดลาย เอ่อม้าลายแล้วก็ตุ้มหูขนนกสไตล์ซาฟารีของโยนะคะโยก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะว่า ว่าแป๊บนึงนะคะว่าเอ่อแต่งหน้าโทนเอ้ยไม่ใช่แต่งหน้า วันนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าลิปสติกสีชมพูที่โยกำลังชอบแล้วก็ปลาบปลื้มอยู่ในขณะนี้ มันมีลิปสติกอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวจัดกล้องแป๊บนึงนะ อ่าโอเคก็จะดูวันนี้ลุคลุควันนี้ของโยก็จะเป็นแนวแบบว่า ดู ไม่เหมือนปกตินะปกติจะเห็นโยสดใสปากสีชมพูหรือว่าแต่งหน้าเป็นแนวแบบว่า อย่างนั้นอย่างนี้นะคะแต่วันนี้ก็คือจะดุเดือดนิดนึงนะคะด้วยความที่ว่าเราจะต้องไปเป็นแบบว่า เลิศๆเนาะตามสไตล์ของงานปาร์ตี้นะคะโอเคกล้องดิฉันนี่เนาะอ่ะค่ะสีแรกนะคะที่โยจะมารีวิวในวันนี้นะคะมีทั้งหมดเดี๋ยวก่อนนะ หกสีแล้วกันนะคะที่โยใช้เป็นประจำนะคะสีแรกค่ะก็คือ Illamasqua นะคะเป็นสี ลิปสติกคือ Emodest นะคะเป็นสีที่โยปลาบปลื้มแต่ว่าโยรู้สึกว่าสีปากของ Illamasqua มันจะเป็นสีเนื้อ matte ซึ่งหรือว่าโยเลือกเนื้อมันเนื้อนี้มาเองนะคะก็คือมันจะ matte มาก matte จนรู้สึกว่าทำให้ปากแห้งมากๆนะคะแล้วก็สีมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ จะเห็นชัดไหมเพราะไฟมันเหลืองนะคะจะเป็นสีชมพูซึ่งสดๆเหมือนกันนะคะสดเลยแหละสี Emodest นะคะสำหรับก็คือสีมันจะเป็นแนวแบบว่าชมพูสว่างๆเลยนะคะชมพูแบบสว่างมากนะคะก็แต่ว่าโยไม่แนะนำสำหรับคนที่ปากแห้งๆนะเพราะว่า Emodest เนี่ยสี Illamasqua เนี่ยมันจะเป็น matte มากนะคะที่เคาน์เตอร์เขายังแนะนำว่าให้โยใช้อันนี้เสร็จปุ๊บให้โยใช้ลิปกลอสนิดนึงทาให้มันดูเป็นมีเนื้อ สักนิดนึงนะคะเพราะว่ามัน matte มากนะคะโอเคต่อไปนะคะก็จะเป็น แม็กนะคะสีเก่งเลยค่ะสีนี้ทุกคนจะต้องแบบว่าตะลึงพึงเพลิดนะคะบอกว่าพี่โยใช้ลิปสติกสีอะไรเดินไปไปงานคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะบอกพี่โยใช้ลิปสติกสีอะไรก็นี่ค่ะ Candy Yum Yum นะคะของแม็กนะคะสีก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนคงเห็นมาแล้วหลายๆคลิปนะคะสีจะดูร้อนแรงดู ดูแรงมากๆอะค่ะสำหรับคนอย่างโยเป็นคนปากหนานิดนึงอยู่แล้วเวลาทาปุ๊บมันก็ยิ่งแบบดู พุ่งออกมาเลยนะคะว่าแบบสีมันแบบร้อนแรงอะนะคะ Candy Yum Yum เป็นอีกสีหนึ่งที่ว่าเวลาเราไปปาร์ตี้หรือว่า ไปงานที่แบบว่าต้องการความโดดเด่นต้องการความเลิศกับการแต่งหน้าเนี่ยโยว่า Candy Yum Yum เนี่ยก็เป็นสีอีกทางเลือกหนึ่งเลย นะคะอ่ะ ให้ดูสี นะคะ สีเล็บที่ฉันอายมากไม่ได้ทาเลย นะคะอย่างนี้ค่ะ Candy Yum Yum นะคะของแม็กนะคะ ทุกคนคงรู้จักนะ Candy Yum Yum เพราะโยทาบ่อยมากต่อไปค่ะของ NARS นะคะของ NARS นะคะเป็นสีชื่อว่า
ก็สามารถ
Romance
กำลังใจให้กับน้อง
Holiday นะคะ เป็นสีแนวชมพูนะคะ
นะคะ
เพราะวันนี้โยริ
ทีนี้
เป็นสีชมพูสไตล์กลีบบัวนะคะ อาจจะมีรอยนิดนึง เป็นสีชมพูสไตล์กลีบบัวนะคะ นี่ค่ะ
อ่าถามกัน
อันนี้ก็คือจะเป็นออกทางมาแล้วจะเป็นกลีบบัวม่วงๆนิดนึงอะไรเงี้ย สีจะออกแบบ
ที่โรงเรียน
ไม่ไม่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวโยจะลองทาให้ดูนะ
ในจังหวัดอ่างทอง ค่ะ
ทาที่มือ
ที่โรงเรียน
นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เอ่อ สี Romance นะคะ
แปดเก้าเก้าศูนย์นะคะก็จะได้รับแจ็คเก็ต
จะเป็นออกแนวแบบว่าเอ่อ
โชว์ให้ดู ต้นรายการ
Romance Holiday ของ NARS นะคะ สีก็สวยค่ะโยก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่าจะไว้สำหรับลุคที่แบบว่า อันนี้คือจะไม่แห้งมาก มันจะมัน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 นิดนึงนะคะ
ก็จะได้รับ
ก็คือเอาไว้สำหรับเวลาชีวิตประจำวันที่แบบว่าออกไป
จริงๆแล้ว
ข้างนอกเบาๆใสๆก็คืออันนี้ก็คือจะโอเคนะคะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะโยก็จะรีวิวเอ้ยต่อไปก็คือ
ใจมากๆแล้วก็
สีที่โยใช้บ่อยๆทุกคนก็เห็นนะคะ ก็คือ Chanel ค่ะ
ให้เด็กๆเนี่ย
เบอร์ศูนย์สี่นะคะชื่อสีว่า
เรียนรู้แล้วก็ จริงๆถ้าเป็นถ้าเป็นความเชื่อทั่วไป
Imagination
ไทย
อืม Imagination
นะคะก็จะเป็น แหละนะคะเพราะว่าทุกคนรู้นะคะ
ใช่ Imagination นะคะ จะเป็นสีแบบนี้ค่ะ
ถามว่า ควายหน้าตาเป็นยังไง
ของ Chanel นะคะ เป็นสีชมพูนะคะ
วัวหน้าตาเป็นยังไง ค่ะ
ชมพูแบบว่า
นะคะ
หวานอะสวย แล้วราคาก็คือโยชอบมาก สีชมพู Chanel เนี่ย
จากโรงเรียนอนุบาลดวงกมลจังหวัดระนองนะคะก็
นะคะก็เป็นอย่างนี้ นะคะ
พาน้องๆแล้วก็
เดี๋ยวโยจะ
ประมาณสามสิบ
อ่าพอเสร็จจากรีวิวปุ๊บเดี๋ยวโยจะทาแต่ละสีให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก็จะเป็นชมพูใสๆนะคะสำหรับคนที่ชอบแบรนด์ Chanel เนี่ยโยว่าลิปสติก Chanel เป็นลิปสติกที่ดีเลยแหละ แล้วก็แบบ
ที่นี่
ถามว่าราคามันสูงไหมประมาณพันสามนะคะ แต่ว่าเป็นลิปสติกที่ดูแบบ
พื้นที่ต่างๆให้เข้าชมแล้วก็
ใช้แล้วมัน โอเคอะคุ้มแล้วก็เนื้อลิปสติกอะไรเงี้ยมันทำให้ปากเราไม่แห้งจนเกินไปสำหรับชีวิตประจำวันที่เราไม่ได้แต่งหน้าเป็นแบบเนื้อ matte มากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปค่ะ
นะคะแล้วก็
เอ่อ เอ็น วาย เอ็กซ์ ค่ะเนี่ยจะเปื้อนนิดนึงนะคะ เอ็น วาย เอ็กซ์ นะคะ อันนี้เป็นสี
เยาวชน
เอ่อ
จังหวัดระนองสังกัดกระทรวงยุติธรรมอย่างคุณอัจฉริ
สี นา
ท่านบอกว่ากลัวว่า
แคสสุอะไรปะเบอร์ห้าศูนย์เก้านะคะ จะเป็นแนวสีชมพูแบบนี้นะคะ อันนี้สวยเหมือนกันโยชอบนะคะ แต่มันเป็นของยี่ห้อ เอ็น วาย เอ็กซ์ อันนี้น่าจะประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเองนะ ถูกมากนะคะ แต่โยก็ชอบนะคะ เป็นสีแบบสไตล์ชมพูใสๆเหมือนกันนะคะ คือตอนนี้ไฟมันเป็นสีเหลืองนะสีมันจะออกมาคล้ายๆกันหมดนะคะ เดี๋ยวโยจะไปไปทาตรงสว่างๆให้ทีนะคะ เอ็น วาย เอ็กซ์ สีนี้ก็คือเบอร์นะคะห้าศูนย์เก้านะคะ สวยเหมือนกัน ลองหาซื้อมาใช้ดูนะคะ ราคาไม่แพงมากนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทมั้งนะคะ โยซื้อที่ประมาณว่าเมเจอร์รัชโยธินมั้งนะคะ ต่อไปเป็นสีชมพูออกแนวแบบชมพูโอรสโอรสที่แบบว่าเป็นสีที่โยรู้สึกแบบปริ่มมาก แล้วก็ปลาบปลื้มกับสีนี้มากนะคะ เพราะว่าใช้บ่อยๆ แล้วก็เป็นสีไม้ตายของโยเวลาโยแต่งตาแบบที่เข้มๆหน่อย แล้วก็เป็นสีที่โยชอบนะคะ ก็คือสี Pretty Baby นะคะของ Makeup Store ค่ะ รีวิวไปหลายทีแล้วนะคะ คนก็ถามกันเยอะเหมือนเดิมนะคะ สีก็จะเป็นสีเนี่ยทาให้ดูเลยดีกว่า นี่ค่ะ จะเป็นแนวนูดๆ แล้วก็โอรสโอรสนะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแนวนูดๆโอรสโอรสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าออกชมพูโอรสโอรสดีกว่าอย่าเรียกว่าชมพูซะทีเดียวนะคะ แต่มันก็ถือว่าเป็นสีที่ ที่โยชอบมากที่สุดในบรรดาลิปสติกทั้งหมดหกแท่งนี้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะใช้กับการแต่งหน้าไม่ได้ไม่ได้ทุกโทนนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าสีมันดูแบบ ซีดๆไปป่วยนิดนึงนะคะ บางทีมันลอยออกมาเกินมันเป็นสีแบบสไตล์ลอยๆอ่ะโยว่ามันอาจจะไม่ได้เข้ากับทุกโทนการแต่งหน้าก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่างพวกชาแนลเนี้ย ถ้าเราทาตาเป็นสีน้ำตาลนะเราก็ใช้ได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวโยจะมาสอ่าเขาเรียกให้เขาเรียกว่าอะไร swatch ปะ swatch อะไรสีอะไรเงี้ยปะเรียกไม่ถูกอาย <laughs> นะคะเดี๋ยวโยจะทาให้ดูทีละอันเลยนะคะ อันนี้นะคะ สีของ เอ่อ เอ่อ Pretty Baby นะคะของ ของ Make Up Store นะคะ ต่อไปค่ะ Candy Yum Yum ค่ะของ MAC นะคะ Candy Yum Yum ของ MAC Make Up Store นะคะ Candy Yum Yum นะคะ แล้วก็ เอ็น วาย เอ็กซ์ ค่ะ นิกค่ะ สี เบอร์ห้าศูนย์เก้านะคะ สวยเหมือนกันห้าศูนย์เก้า เอ็น วาย เอ็กซ์ นะคะร้อยสี่สิบบาทเอง แล้วก็ NARS นะคะ สีเอ่อ Romance Holiday ค่ะ เป็นสีชมพูกลีบบัวกลีบบัวนะคะ แบบดูเนื้อมันไม่ค่อยฤทธิ์แรงเท่าไหร่ ก็ปรับเพิ่มอยู่นะคะ แล้วก็ Chanel เบอร์ศูนย์สี่ค่ะ Imagination ค่ะ อ่านว่าสีนี้มั้งเบอร์ศูนย์สี่นะคะ นี่ค่ะ Imagination อันนี้ NARS นะคะ อันนี้คือ เอ็น วาย เอ็กซ์ ค่ะ Candy Yum Yum แล้วก็ Baby Pretty นะคะ แล้วก็สีสุดท้ายค่ะ Emodest ค่ะ ของ Illamasqua นะคะ นี่ค่ะ คือโยมองว่าตอนนี้ไฟมันอาจจะเป็นไฟสีเหลืองๆหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสี นี่ค่ะ Pretty Baby ค่ะ Makeup Store Candy Yum Yum ค่ะ เอ่อ นิกค่ะ เอ็น วาย เอ็กซ์ ค่ะ เอ่อ Chanel เอออ่ะ แล้วก็สี Emodest นะคะ สุดท้าย แล้วก็สี อันนี้ Chanel แล้วก็ เอ่อ อันนี้คือสีของ นาสี Romance นะคะ เดี๋ยวให้ดูไฟสว่างๆอีกทีนะแป๊บหนึ่งนะคะ เป็นอย่างนี้ นะคะ เห็นไหมคะ สีก็จะแบบว่าสีแคนดี้ยำๆนี่คือจะเจ็บปวดที่สุดนะคะ แล้วก็ สีก็สีสวยนะคะ อันนี้ก็คือ ก็คือวันนี้ก็คือจะมารีวิวสตาร์อาลิปสติกนะคะหกสีหกเอ้ย สีเดียวกันหกแบบนะคะหกแบรนด์มาให้ดูนะคะว่าให้น้องๆเลือกกันว่าจะชอบแบบไหนมากที่สุดนะคะสำหรับวันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่า อย่าลืมกดไลค์ให้โยด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่โยอยากฝากนะคะซีต้า primer ค่ะ ตอนนี้โยมีอยู่ห้าหลอดนะคะ ใครสนใจซื้อกับโยได้นะคะ เพราะว่าโยเหมือนมีคนถามถึงเรื่องซีต้ามาเยอะว่าพี่โยซีต้าซีต้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โยก็ไปหาซื้อมาแล้วก็มาขายให้น้องๆนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็บอกโยแล้วกันนะคะ แต่โยไม่ได้มีอาชีพเป็นขายพวกนี้โดยตรงนะโยเป็นช่างแต่งหน้าเนอะอย่าลืมนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนค่ะสำหรับการติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ให้ดูอีกทีค่ะ
ไปชิงแชมป์โลกใน
โอ้ยโอ้ย <laughs>